รวยให้โลกจำนะคะวันนี้รวยให้โลกจำค่ะวันนี้เป็นแฮชแท็กของครูเก๋วราลักษณ์สูนวลทองในโปรแกรม Rise Season ทู Rise Season ทู นะคะ Abundance Journey นะคะเป็นการเดินทางวันที่สามของพวกเราและค่ะเจ็ดพฤศจิกายนหกสี่นะคะวันนี้ค่ะครูเก๋ก็พาทำกระบวนการตามเดิมค่ะก็มี การหายใจนะคะการร่ายรำใน Release นะคะเพลง Release การใช้น้ำมันหอมระเหย Release ขวดนี้นะคะขวดเดิมค่ะ ยังคงใช้น้ำมันหอมระเหย Release ขวดเดิมนี้นะคะ นะคะแล้วก็วาดภาพแมนดาล่าค่ะ ก็ ลากเส้นระบายสีนะคะที่แสดงอารมณ์ที่เราปลดปล่อยในวันนี้อันนี้ก็เป็นฝีมือพี่วาวันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำภาพแมนดาล่าเช่นเดิมนะคะใช้วงกลมนะคะทาบไปที่แผ่นกระดาษนะคะแล้วระบายสีให้เต็มนะคะวันนี้ครูเก๋มีทิปอีกนิดนึงค่ะให้เราเลือกสีหนึ่งสีที่เราอยากใช้นะคะเช่นพี่วาเลือกสีชมพูให้ระบายส่วนที่เราอยากใช้สีชมพูเนี่ยให้ครบให้ให้เต็มให้ครบไปก่อนเลยนะคะแล้วค่อยเปลี่ยนสีใหม่นะคะใช้หนึ่งสีระบายไปทีละสีทีละสีค่ะแล้วก็แนะนำให้ใช้สีไม้นะเราจะได้รู้น้ำหนักมือของตัวเองด้วยค่ะ นะคะส่วนการแปลผลการ การแปลความยังไงจากภาพ Healing Mandala Mandala เพื่อการเยียวยาพวกเราเดี๋ยวครูเก๋ยังเก็บเป็นความลับค่ะเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆเรียนรู้ไปตอนนี้เราก็สังเกตแล้วก็ทำ Healing Mandala แล้วก็วางขวดน้ำดื่มลงไปทุกวันทุกวันนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่วาทำการที่ผู้ใดจะนำไปทำก็ขอให้มาเรียนรู้และศึกษากับครูเก๋ครบกระบวนการนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นแล้วครูเก๋ก็พูดถึงเรื่องของ Super Conscious นะคะ Super Conscious วันนี้มีชื่อว่า มีชื่อว่า ให้หัวข้อว่า Love Offering Basis นะคะ Love Offering Basis ไม่ว่าเราจะทำอะไรให้เราทำด้วยความรักก่อนนะคะอย่าเพื่อมุ่งหวังเรื่องเงินเรื่องทองทำด้วยความรักก่อนนะคะแล้ว เราจะ สามารถที่จะกำหนดราคากำหนดค่าบริการของเราที่สูงขึ้นไปได้ครูเก๋จึงให้แฮชแท็กว่ารวยให้โลกจำค่ะรวยให้โลกจำนะวันนี้เรารวยค่ะแล้วโลกก็ต้องจำเราว่าการรวยของเรามันมีคุณค่าแก่ผู้ที่รับบริการหรือใช้สินค้าผลิตภัณฑ์ของเราอย่างไรบ้างนะคะวันนี้ก็สุดยอดมากๆค่ะกับโปรแกรม Rise Season ทู Abundance Journey ค่ะ